สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมษทุกท่านเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างในช่วงนี้ คลิปนี้มาเช็คพลังงานชาวราศีเมษค่ะ มาดูว่า อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษทุกท่านเลยนะคะไพ่อยากจะบอกอะไร ขอพลังงานชาวราศีเมษ ทุกท่านหน่อยนะคะ พลังงานชาวราศีเมษ ไพ่อยากจะบอกอะไร อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษ พลังงานของธาตุน้ำนะคะ ตอนนี้ที่คุณเชื่อมโยง โอ้ เดี๋ยวนะ ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง หาความสมดุลให้กับชีวิตค่ะ Find Balance หาความสมดุลให้กับชีวิต Go Deeper มองเข้าไปยัง สูดลมหายใจเข้าลึกๆนะคะ ออกยาว เข้าลึกออกยาว ตอนนี้พลังงานของคุณขับเคลื่อนด้วยน้ำนะคะ เรียกได้ว่าความ เมษเป็นพลังงานแห่ง ไฟอยู่แล้วใช่ไหมคะ ความเป็นไฟ ความลุกโชน ความเป็นผู้นำนะคะ ความสำเร็จ ความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ไอเดีย แล้วก็ผู้ที่ไม่ยอมแพ้ต่ออะไรง่ายๆนะคะ แต่ว่าสัญญาณในตอนนี้คือพลังงานแห่งน้ำ พลังงานของความชุ่มฉ่ำ เหมือนพลังงานจิตวิญญาณของคุณกำลัง คอนเน็กเชื่อมโยงกับความเป็นธรรมชาติ ความเป็นน้ำนะคะ ที่คุณจะได้รับรู้ อาจจะมีบางสิ่งที่คุณอาจจะรู้สึกถึง น้ำ ความสดชื่นจากน้ำ หรือว่าฝัน หรือว่าอยากที่จะได้เหมือนเดินทางไปทำสิ่งที่คุณรู้สึก ในพื้นที่ธรรมชาติแบบนี้นะคะ คุณ เชื่อมโยงกับ DY ชาวราศีเมษ คุณมีพลังงานของ DY นะคะ ที่นำพาคุณด้วยการขับเคลื่อนด้วยน้ำ เพราะฉะนั้นเชื่อในสัญชาตญาณของคุณชาวราศีเมษ ถ้าอะไรบางอย่างทำให้คุณรู้สึกว่าการผ่อนคลายนะคะ ผ่อนคลายในทางอารมณ์ความรู้สึกหรือว่าจิตวิญญาณของคุณ การสูดลมหายใจเข้าลึกๆออกยาวนะคะ การ หาสมดุลให้กับชีวิตไม่ว่าตอนนี้คุณจะเจอเรื่องราวของอะไร ความหนักในงาน ความวุ่นวายสับสนนะคะ หรือว่าความรุ่มร้อนภายในร่างกายนะ อาจจะเป็นการหาสมดุลให้กับร่างกายสุขภาพร่างกายของเราด้วยเช่นกัน อารมณ์ความคิดความเครียดแบบนี้นะคะ เข้าไปลึกข้างในมากขึ้นนะคะ คุณกำลังได้เรียนรู้กับตัวเองแบบลึกซึ้งมากขึ้นในระดับของการเติบโตในชีวิตด้วย ชาวราศีเมษ เหมือนบางอย่างถ้ามีความร้อนในร่างกายก็จะต้องผ่อนคลายด้วยน้ำความเย็นความเบาสบายนะคะ ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวตนของคุณชาวราศีเมษ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ พลังงานแห่งน้ำซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง เลือก พูด แล้วก็ประนีประนอมกับความรู้สึกของตัวเองนะคะ เหมือนกับอะไรบางอย่างเราอาจจะรู้สึกว่าฉุกคิดว่าเราต้องทำสิ่งนี้เหมือนความรู้สึกของคุณ inner ของคุณความรู้สึกของคุณกำลังบอกให้คุณได้รู้สึกว่าตอนนี้ถึงเวลาที่คุณจะต้องเปลี่ยน ตอนนี้ถึงเวลาที่คุณจะต้องเดินทาง ตอนนี้ถึงเวลาที่คุณจะต้องฮิวตัวเอง ถึงเวลาที่คุณจะต้องออกกำลังกายนะ ถึงเวลาที่คุณจะต้องทำสมาธิกับตัวเองนะ อะไรแบบนี้นะคะ มันเป็นความรู้สึกแบบนั้น เพื่อลดความวุ่นวาย เพื่อหาสมดุลของชีวิตนะคะ เพื่อเติบโต ในระดับต่อไป ยังไงคุณก็จะได้เดินทางไปที่ไหนสักที่หนึ่งนะคะ ชาวราศีเมษเหมือนกับว่าพลังงานของคุณต้องการให้คุณออกไปสู่ท้องทะเล สายน้ำ ธรรมชาติ ไปหาความชุ่มฉ่ำนะคะ อะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษไพ่อยากจะบอกอะไร The Lovers Three of Swords Queen of Fire สวยงามมาก นี่คือคุณ ไฟแห่งความไฟ ราชินีไม้เท้านี่คือคุณ นี่คือสามถ้วย พลังงานธาตุน้ำเหมือนตอนนี้คุณ connect กับความรัก การ connect กับการกลับมารักตัวเองเคารพตัวเอง แล้วก็ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวคุณเอง คุณมีความรักที่กำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ เป็นความรักที่คุณและเขาเชื่อมโยงกันในด้านจิตวิญญาณ จิตวิญญาณเชื่อมโยงระหว่างกันและกัน เพราะฉะนั้นคนคนนั้นมีพลังงานแห่งน้ำในตัว และคุณก็ถูกขับเคลื่อนด้วยพลังงานแห่งน้ำในตอนนี้เวลานี้ ทีนี้คนที่คุณเจอในความรักอาจจะเป็นพลังงานชาวธาตุลม ธาตุน้ำ หรือธาตุดินนะคะที่เกิดขึ้น Three of Swords หรือ Three of Air นะคะ ความวิตกกังวล ความเสียใจ ความเศร้า การ heal forgiveness การให้อภัย หาสมดุลให้กับชีวิตตัวเองนะคะ คุณกำลังได้เปลี่ยนแปลงความรักที่ดีกว่า เพราะฉะนั้นเชื่อว่าอะไรบางอย่างกำลังถึงเวลาในการ heal การ balance หาสมดุลให้กับชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความรักการงานหรือไลฟ์สไตล์ของคุณ เพราะฉะนั้น อะไรบางสิ่งที่เป็นของความรู้สึกของความเจ็บปวดเสียใจในอดีตที่ผ่านมามันจบไปแล้วนะคะ มองเข้าไปในความเชื่อแล้วก็ความฝันของคุณในความรักที่คุณจะได้เจอสิ่งที่ดีกว่า เพราะว่าคุณคือราชินีไม้เท้า คุณคือไฟแห่งพลังไฟแห่งความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ความมีเสน่ห์ ความเชื่อมั่น ความมั่นใจ ความคิดสร้างสรรค์และไอเดียนะคะ แรงดึงดูด คุณมีเสน่ห์มาก คุณกำลังดึงดูดสิ่งสิ่งนั้นเข้ามา หรือว่าคุณอาจจะต้อง ตัดสินใจเลือกนะคะ ในความสัมพันธ์ มีตัวเลือกเข้ามาในความสัมพันธ์ก็ได้เช่นกัน แต่ถ้า timing จังหวะชีวิต ถ้าทำให้คุณรู้สึกว่าต้องมีตัวเลือกเข้ามาในความสัมพันธ์ จงซื่อสัตย์เคารพในตัวเองว่าคุณจะต้องเลือกใคร หรือว่าคุณจะต้องให้อภัยอะไรนะคะ สามถ้วยเกิดขึ้นการเฉลิมฉลองการ commitment นะคะ การได้ พบเจอพบปะเพื่อนฝูง การได้ออกเดท การได้ ขยับสถานะความสัมพันธ์ ความสุขทางความรักกำลังจะเกิดขึ้น ทางสุขของ เพื่อน หรือว่าความสุขสนุกสนานที่กำลังจะเกิดขึ้น การเฉลิมฉลองกำลังจะเกิดขึ้น สวยงามมากๆ ชาวราศีเมษ ไหนมาดูอีกสิคะ Strength แข็งแกร่ง เชื่อว่า พลังงาน หลายๆสิ่งหลายอย่างนะคะ เรากำลังเจออุปสรรคไม่ว่าอุปสรรคนั้นจะคืออะไร อุปสรรคนั้นทำให้เราแข็งแกร่ง ถ้าคุณเจอคู่ คุณจะได้เจอคู่ที่คุณและเขามีอะไรบางอย่างในการที่จะเผชิญอุปสรรคด้วยกัน เพื่อสร้างความแข็งแกร่ง หมายเลข 11 Strength เพื่อ ก้าวไปสู่การที่ได้โชว์นะคะ พิสูจน์ความรักความสัมพันธ์ระหว่างกันและกันนั่นเอง เห็นไหมคะ คุณจะได้เจอใครที่เขามีความเหนือชั้นกว่าคุณนะคะ เหนือชั้นในเชิงของความกล้าหาญความเป็นผู้นำ คุณกำลังได้เจอสิงโตเจ้าป่าที่เขาจะรู้สึกว่าอยากที่จะปกป้องคุณ take care คุณ แล้วก็อยากเห็นคุณเติบโตในทิศทางความสำเร็จของคุณแน่นอน ถ้าคุณเจอความรักที่ไม่ดีในอดีตที่ผ่านมา นั่นคือความรักที่เป็น toxic ความสัมพันธ์นะคะ ถอยกลับมาเป็นตัวของตัวเองค่ะ เพราะว่าคุณมีความรักคู่ที่เป็น soul contract พลังงานของ strength ที่เกิดขึ้นหมายเลข 11 11 นะคะ ที่คุณและเขามีความเท่าเทียมกัน เชื่อมั่นในกันและกัน พิสูจน์ความรักซึ่งกันและกัน เขาปกป้องคุณได้ take care คุณได้ และเป็นความรักความโรแมนติกด้วยที่จะทำให้คุณได้ก้าวเข้าสู่สังคมเพื่อนฝูงหน้าที่การงานนะคะ ระหว่างกันและกันด้วยเช่นกัน สวยงามมากๆ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีเมษอีกคะ คุณเด็ดเดี่ยว ชาวราศีเมษ ราชินีไม้เท้า เป็นสัญญาณของ คุณมีแรงดึงดูด มีเสน่ห์ แล้วก็มีความสำเร็จในความคิดสร้างสรรค์ของคุณ จะทำให้คุณได้ประสบความสำเร็จ แล้วก็ดึงดูดความรักเข้ามา อัศวินไม้เท้า สวยงามมาก จงเดินหน้าไปอย่างมั่นใจ จงเดินหน้าไปสู่ความท้าทายใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เฟสใหม่ในชีวิตของคุณเกิดขึ้นแล้ว จะมีความท้าทายเข้ามาหาคุณในความรัก มี adventure ใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ อย่างที่บอกว่า ถ้าคุณเป็นราชินีไม้เท้า คุณจะเจอใครที่เป็นอัศวินไม้เท้านะคะ บุคคลที่เป็นผู้นำความสำเร็จ นำความกล้าหาญ นำความเด็ดเดี่ยวมาให้กับคุณ นำพลังงาน passion มาให้กับคุณ นำไฟแห่งความตื่นเต้นสนุกสนานมาให้กับคุณ เพราะฉะนั้นคุณจะเจอใครที่เหนือกว่าแน่นอนนะคะ คนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นพลัง เป็นความรักความสัมพันธ์ The Lovers เป็นความรักความสัมพันธ์ที่พระเจ้าหรือว่า DY จักรวาลส่งมาให้นะคะ ดึงดูดมานั่นเอง เพราะฉะนั้น adventure ใหม่ๆของคุณเกิดขึ้นแล้วค่ะ ชาวราศีเมษ และบอกได้เลยค่ะว่า คุณจะเจอเรื่องราวของชีวิตของคุณต่อไปนี้ สนุกสนานมีความสุขกล้า สนุกสนานมีความสุขท้าทาย และก็ประสบความสำเร็จสวยงามมากๆ ทีนี้มาดูไพ่สำรับนี้ค่ะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรอัศวินไม้เท้าเกิดขึ้น2ครั้ง ชาวราศีเมษนี่คือ คุณเตรียมระทึกใจคือเขิมกำลังใจกับสิ่งที่คุณกำลังเจอได้เลยต่อไปนี้นะคะ New Adventure Passionate Confidence ของคุณเกิดขึ้นแล้ว เชื่อมั่นในความ เชื่อมั่นในตัวตนของคุณเท่านั้นนะคะ เดินหน้าก้าวเข้าสู่ความคิดสร้างสรรค์และไอเดียใหม่ๆในชีวิตของคุณ คุณจะประสบความสำเร็จมาก และคุณจะได้รับชัยชนะคำตอบที่คุณถามหาด้วยสวยงามที่สุดเลยนะคะ Justice เกิดขึ้น2ใบไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้สำหรับคุณ เพราะว่าคุณสู้ด้วยความสามารถของคุณจริงๆ ฉะนั้นฟังเสียงสัญชาตญาณของตัวคุณเอง เลือกและตัดสินใจอย่างตรงไปตรงมาตามหัวใจที่คุณรู้สึกสัมผัสได้ว่าคุณรู้สึกว่าสิ่งใดที่ทำให้คุณมีความสุข สิ่งใดที่ทำให้คุณมีความทุกข์ออกมาจากสิ่งสิ่งนั้น ฟังเสียงสัญชาตญาณของคุณ9ถ้วย คุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะอุดมสมบูรณ์ คุณจะเติบโตมากๆ คุณจะมีเงินมีความสุขนะคะ มีไลฟ์สไตล์ชีวิตที่ไปสู่อิสรภาพของคุณด้วยความลึกซึ้ง คุณกำลัง ได้สัมผัสกับคำว่าลึกซึ้งในด้านอารมณ์ความสุขของความสำเร็จของชีวิตมากๆเลยนะคะ แล้วก็ความรักด้วยเช่นกัน คุณจะเจอใครที่เขาเข้ามาเป็นผู้นำ support offer คุณนะคะ เป็นเดทแรกเดทใหม่ความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นสวยงามที่สุดเลย Two of Pentacles สวยงามมากๆนะคะ หาสมดุลให้กับชีวิตของตัวคุณเอง ความหยินหยาง balance กำลังเกิดขึ้นกับคุณแล้ว และนี่คือ King of Cups คุณกำลังได้เจอใครที่เป็นพลังงานของคนที่มีความลึกซึ้งในทางอารมณ์ความรู้สึกของความรัก และคุณอาจจะได้เจอใครที่เป็นต่างชาติ หรือพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ หรือบุคคลที่มีความลึกซึ้งในด้านอารมณ์ ต้องการแต่งงานสร้างครอบครัว ใครบางคนจะเข้ามา commitment กับคุณ หรือว่าออกเดทครั้งใหม่กับคุณนะคะ เป็นความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น ใครบางคนต้องการติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณ หรือส่งพลังงานให้กับคุณ ใครบางคนกำลัง action ในความสัมพันธ์ และคุณกำลังจะถูกเปลี่ยนแปลง การเดินทางชีวิตไปสู่ Temperance โยกย้ายสิ่งที่ดีกว่าของชีวิตค่ะ ชาวราศีเมษ วันนี้สวัสดีค่ะ